ไม่ได้ไฟใหญ่ไป
นักเรียน
ก้อนของเรา
นักเรียนฟังครูนะคะ เงียบค่ะ
ใช่
นักเรียนฟังครูเรื่องซอสทอริยากิ ซอสทอริยากิคือซอสญี่ปุ่น มีหลายเกรดมาก เกรดหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทจำเป็นไหมคะ เอออันนี้เป็นเกรดกลางนะคะ เป็นรสไทยของรสดีหรืออายิโนะโมโตะทำแต่อโกรแมคโครเนี่ยเขาไปปะยี่ห้อของเขา ขวดนี้ถ้าครูจำไม่ผิดน่าจะร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะหนึ่งลิตรเราใช้จริงๆ เพราะนั้นทอริยากิหนึ่งขวดเนี่ยเราใช้ได้ประมาณห้าครั้ง มันก็คุ้มในการที่เราจะทำจำหน่ายนึกออกไหมคะ ถามต่อทอริยากิทำมาจากอะไรอุ้ยสัญชาตญาณครูเริ่มนักเรียนขอเก้าอี้ซ้อนสองตัวมาให้ครูด่วนเลย
ปวดขาแล้ว
ครูค่ะครูยืน
ปวดขา
ยกมาเลยยกมาเลย
มาจากอะไร
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาจากหมักอะไรอะ
เรียกอะไรนะโอ้ เพราะว่าต้องคุยเรื่องซอสทอริยากิเนี่ยนักเรียนฟังนะคะ เวลาที่เราจะทำซอสทอริยากิเนี่ยเขาเกิดมาในการใช้หมักของไก่นะคะ หมักไก่แล้วก็ทำพวกเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นของญี่ปุ่นผู้ขาก็ทำมาจากอะไรคำว่าซอสคือเครื่องจิ้มเครื่องหมัก ก็มาจากตระกูลถั่วทั้งหลายน้ำมันงา น้ำมันหอยผสมกันให้มันได้รสพอดี แล้วก็มากำหนดว่าซอสทอริยากิ ครูก็เกิดพิสดารเมื่อครูชอบกลิ่นและซอสรสของทอริยากิครูก็เลยมาดัดแปลงเป็นน้ำสลัดทอริยากิ สีจะดำ ลูกศิษย์ครูทุกคนต้องเป็นนักทดลองนะคะ เชื่อครู เธอได้แก้วมังกรสีแดง เธอเอามาแทนมันได้ไหม
ได้
เออ นี่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ทำไอ้มันเทศนะ ใช่ปะ
ใช่
เพราะนั้นเดี๋ยวเธอก็เอาสีมันเทศให้ครูของครูเถอะขานมาลูกอ่ะของครูแล้ว
เดี๋ยวเขาถามอีกทีนะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหมคะสามวัน
อ่ะ
ตั้งแต่กี่วัน
บอกมาลูกอัตราส่วนเป๊ะเลย
ตั้งแต่กี่โมง
นะ
ชื่ออะไรอะ
ว้ายนักเรียนเห็นยังเขาคน
ส่วนสี่ถ้วยตวง
เออ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นซอสพริกพูดเล่น
ฝาที่สามส่วนสี่เหรอ
นี่ไงต่อไปอะไรลูก
น้ำตาลทรายไม่ฟอกหนึ่งถ้วย
เอาน้ำส้มหมักก่อนก็ได้ค่ะน้ำส้มหมัก
น้ำตาลทราย
อาขานสูตรเลยลูกขานสูตรอันนี้อันนี้เป็น
ต่อไปน้ำตาล
ยังไม่อยากให้แพง
ถ้วยตวง
น้ำตาล
กับดอกเกลือผสมน้ำร้อน
เอาทีละอย่างลูกอ่ะทอริยากิแล้วต่อไป
น้ำตาลทรายละลาย
เกลือละลายในน้ำ
น้ำตาลทรายเท่าไหร่คะ
ถ้วยตวงค่ะ
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนแกงช่วยกันเคลียร์พื้นที่
เอากรรไกรมีดตัด
โทษนะคะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเอาเกลือก่อนก็ได้เกลือเท่าไหร่ลูก
รัฐโทษนะ
เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนีเรียนกันทั้งห้องเลยอ่ะ
ช้อนชาหนึ่ง
หนีเรียนทั้งห้องเจอพิมพ์ตกใจเอ้า
ช้อนโต๊ะ
ยังใช่อยู่เหรอ
ให้บอกพี่แอดก็มา
ช้อนชา
เออ
ช้อนชา
หนู งงเลยอ่ะรัฐมาเก่งมา
เออเพราะอะไรคะนักเรียน
อิ่มมามาหมดเลยงงตอนแรกหนูนัดกับเก่งแค่สองคนนะ
เออเท่าไหร่ลูก
หนึ่งช้อน
เออที่หนูรู้อะมาเก่งแค่สองคน
หนึ่งถ้วยตวง
ลง เจ้าคุณรัฐเจ้าคุณรัฐตะวันไหนแล้วแล้ว
น้ำตาลเท่าไหร่คะ
หนึ่งถ้วยตวง
พิมพ์ช่วงไหน
อ่ะ
น้ำร้อนครึ่งถ้วย
โอ้หนูลงยี่ห้ายี่หกใกล้ๆสุดท้าย
น้ำร้อนครึ่งถ้วย
ต้องถาม
ก็ยังยังสนใจอยู่
ต้มนานไหม
ใช่
อ่ะต่อไป ต่อไปค่ะพริกไทยน้ำส้มดูให้ดี
ต่อไป น้ำส้มหมัก
พรุ่งนี้พี่รัฐมาป่ะ
นะคะ
น้ำส้ม
อันนี้
น้ำส้มหมัก
พี่รัฐมาป่ะ
ทอริยากิแล้วน้ำตาลแล้ว
พรุ่งนี้มาที่นี่อีกอ่ะ ที่นี่มีปอเปี๊ยะสดบัวลอยเผือก
เกลือแล้ว
เดี๋ยวก็มาอิ่มมา
น้ำส้มหมักอ่ะ
เออ หนูเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเรียนย้อนหลังสองเรื่อง
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเราไม่ได้ใส่อะไรคะ
กระเป๋าอะ
มะนาว
โอ้หนูอยู่เยอะ
เห็นไหมคะ ไม่มีมะนาวนะนักเรียนเอาลูก
ทำได้ใบเดียว ได้แล้วฟรีไงพี่รัฐ
ไม่ไม่มัน
เออ
แล้ว
ไม่ลอยคือมัน
ไม่มันฟรีเออบัวลอย
ไม่ลอยไม่เหมือนแป้ง
เท่าไหร่ลูก
เผือกถ้าพี่รัฐมาพี่รัฐมาเจอหนูที่เก่าใช่ไหมคะ
น้ำส้มหมักครึ่งถ้วยตวง
ถ้ามาด้วยกันกลับด้วยกันก็อิ่มแล้วไม่ต้องลงชื่อก็ได้แล้วแต่เพราะมันฟรีแต่คนเยอะ
ช่วยเช็ดให้ เพราะว่าถ้ามีนมไม่ได้
อ๋อนี่มันคือสาร
เราก็มาดูว่ามีพี่รัฐ
เช็ดลูกเช็ด
มาอย่างเงี้ยแหละไม่เห็นเพราะมันฟรี
ไม่ค่ะ ไม่ได้อันนี้มันหนัก
เคยมาแล้วพี่รัฐมาปะล่ะ
ให้ความร่วมมือกันค่ะทุกคน
เออได้ถ้าพี่รัฐมาพี่รัฐบอกอิ่มนะ
ทำร้านอาหารที่ไหนอะ
พรุ่งนี้อิ่มหมาป่ะหนูไม่แน่ใจ
เท่าไหร่ลูก
ครึ่งถ้วยตวง
ไม่แน่ใจว่าจะมาป่ะค่ะไม่รู้
ตามสูตรนะ
อ๋อแล้วทำอะไรอะคะ
ครึ่งถ้วยใช่ไหม
เมื่อเช้าขายขนมปังปิ้ง
หมัก
ครูจะไม่เอาเต็มนะแล้ว
เขาใส่บาตรแล้ว
ถามถึง
ครูก็จะใส่น้ำของ
พี่ ไม่ค่อยมี
เปิด
ไม่ค่อยมีคนทำฟรีด้วย
ค่ะ
มันแล้วมันเป็นอาหาร
อ่านักเรียนฟังนะคะมีเพื่อนถามว่า
ก็พี่นามาด้วยกันเนี่ยไปกลับ
เนี่ยในเมื่อเราผสมน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเราก็จะเติมน้ำของ
พี่รัฐอยู่ไหน พี่รัฐมาเรียนหลับมันก็แปลกอีกแบบ
ไม่ไม่ครูจะเหลือไว้เพื่อจะเติมน้ำของครู
พี่รัฐมาเรียนบางพลัดไกลไปอีก
ช่วงเชช่วงเชจะมาช่วยขายที่นี่ไหมคุณป้าอยากให้อะไรขาย
แต่แอ น ตอนนี้นักเรียน โทริยากิเขาไม่ได้ต้องการความข้นนะคะเพราะความเป็นซอสญี่ปุ่น ต่อไปมีอะไรคะ
อ๋อไม่ได้
พริกไทยขาวป่น
พริกไทยหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
มีใช่ไหมพริกไทยมีใช่ไหม
ค่ะ งาดำคั่วปั่นหยาบสองช้อนโต๊ะ
ไม่ได้ปั่นสองช้อน
เผอิญเรายังไม่ได้ปั่นเลยดิ ขอทบหินด่วน
เอาเอาเอาไปโขลกใช่ไหม สอง
นักเรียนด้วยเคลียร์พื้นที่เลย
ปั่นอันนี้ได้ไหมคะได้
อ่ะ
มียางอีกไหม
ตอนนี้นักเรียนดูนะที่ครูทำให้ดู เดี๋ยวจะได้อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
ขอยางอีกเส้นหนึ่ง
เชื่อไหมเห็นไหมเชื่อไหม
อืม
เราถึงจะทิ้งไป ตอนนี้ไปได้ไปลูกไปได้ ตอนนี้เนี่ยดูนะคะนักเรียนดูนะคะไม่เอาลูกอย่าอย่าเถียงกันนักเรียนดูนะคะฟังฟังครูนะคะ
งางาดำคั่วปั่นหยาบสองช้อนโต๊ะโอภาสพรุ่งนี้มาปะ
การที่เราจะทำของมันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งให้เราทำแบบนี้นักเรียนได้ยินเสียงไหมคะ เขาจะไม่ละเอียดถ้านักเรียนไปตำมากเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำมัน
โอ้หอมเลย กลิ่นหอมเลย
นักเรียนเห็นไหมคะได้ยินเสียงไหมทุกคนเงียบก่อนทุกคนเก็บนักเรียนจะได้ยินเสียงไหม
อืม
คือเสียงของงาเขา ได้ยินไหมลูก
ได้ยินค่ะ
นี่แหละค่ะนี่เขาเรียกว่าการบดหยาบ
มานั่งทำที่นี่เลยเดี๋ยวพี่มาช่วย
เราใช้วิธีบดเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมลูกกลิ่นออกไหมหอมไหม
หอม
เชื่อหรือยัง
โอ้ก็ใกล้
อืม
ไอ้เจ้าติ๋มเจ้าติ๋ม
เธอไม่เรียนกับครูอยู่ครูไม่ตอบเธอนะ
จีบ
พี่นัน
แต่เธอเรียนกับครูเธอถามอะไรครูตอบได้หมด
ขอกิ๊บหนีบ
เราแถมให้
ขออะไรคะ
ให้เทคนิค
ที่หนีบ
ว่าแล้วก็เทไป
อืม
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อุ้ยหอมเนาะหอมไหม
หอม
ตำก็ไม่ได้นะลูก อยากแถมมาได้ไหม
แถมหน่อย
เสร็จหรือยังลูก
อ่า
ได้หวาน
เจอกันเดือนไหนนะ
ไม่ได้เลย
ว่าจะมา
ใส่พริกไทยยัง อะไรนะ ใส่พริกไทย ใส่แล้ว เกลือ เกลือเกลือไม่เห็นทีนี้ไม่เห็นยังไม่ใส่เหรอไม่แน่ใจเพื่อนยังไม่ใส่เหรอ
นักเรียนเคลียร์พื้นที่เพื่อนนักเรียนจะได้ทำ
เกลือยังไม่ได้ใส่
เออเราว่ายังไม่ใส่
ใส่ใส่แล้ว
ใส่แล้วยังฮะใส่แล้วเหรอ
ไม่แต่เกลืออ๋อเกลือ
แต่น้ำมันอ่ะ
เกลือกับน้ำตาลใส่แล้วใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 ใส่ใส่ใส่ในถ้วยน้ำตาล
น้ำมันใส่ไป น้ำมันใส่ให้หนึ่งช้อนโต๊ะ
เออเออก็ใส่ในถ้วยน้ำตาล
แต่ว่า
น้ำมันใส่แล้วนะใครเห็นบ้างครูว่าใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่แล้วแต่
ใส่แล้วสิ
ใส่แล้วค่ะ
แล้วใส่แล้วแต่เหลือเกลือ
น้ำมันใส่แล้ว
ทำไมครูถึงปั่นนานก็ให้น้ำตาลเขาละลาย
อ๋อค่ะ
กระดาษอีกนิด คือน้ำสลัดเทอริยากิจะใสไม่ข้นนะคะเปิดลูก
ที่เอาไปจิ้มอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืมมา